สวัสดีครับ วันนี้ฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษาสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิเขตปัตตานี จะสาธิตวิธีการเข้าไปใช้งานระบบ LMS2 เพื่อที่จะทำการล็อกอินเข้าไปและล็อกเอาท์ออกมานะครับ วิธีการเข้าไปใช้งานนะครับก็ง่ายๆนะครับ ท่านเพียงแต่ใส่ username กับ password ของในระบบ PSU Passport นะครับ เพียงเท่านี้เองก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใส่ username กับ password เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราคลิกปุ่ม login เมื่อ login เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสังเกตดูนะครับ มุมบนทางด้านขวาจะเปลี่ยนเป็นชื่อของท่านนะครับ ตามระบบ PSU Passport นะครับ จากนั้นจะเมื่อเราคลิกที่ตรงที่ปุ่มนี้นะครับ ก็จะมีเมนูปรากฏลงมาด้านล่างก็คือ Dashboard View Profile Edit Profile Grade Preference Calendar และ Logout นะครับสำหรับการออกจากระบบหรือ Log out ออกจากระบบนะครับ ก็เราคลิกที่ปุ่ม ที่เมนู ตัวที่ชื่อว่า Log out นะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการ Log out ออกมาจากระบบนะครับ ก็เห็นไหมครับ การล็อกอินล็อกเอาท์ออกจากระบบง่ายนิดเดียวนะครับ